สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กับผม X-Ray Gaming นะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพามาเปิดกล่องทองครับปีรวม EC นะฮะ 10 กล่องนะฮะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะ มีคนอยากให้ลองเปิดดูนะฮะ เห็นเขาว่ากันว่าได้ของดีนะฮะ ก็จะซื้อเท่าที่มีแคสนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ ได้ 11 กล่องนะฮะ กล่องละ 93 บาทนะฮะ โอเค เอาละเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละกล่องฮะ ดูซิว่ากล่องนี้นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณเติมไป1,000นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะได้ของคุ้มไหมนะฮะ อย่างน้อยๆน่าจะได้สักประมาณ อาจจะ100 กว่า M หรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค หรืออาจจะหลายร้อย M นะฮะ โอ้ กุญแจทอง 14 WC นะฮะ 20 ดอกเลยนะฮะ อันนี้มากสุดคืออะไร EC 100 ดอกเหรอ โอเค ไป อันที่2นะฮะ ฮึบ 08 นะฮะ 08 แดง 10 อันนะฮะ ไป ต่ออันที่3เลยนะฮะ โอ้ 14 ที 30 ดอกนะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ 14 ที 5 ดอก ขอแบบมาสัก100 ดอกอะไรอย่างงี้ได้ไหม มีไหมอ๋อ นี่มี100 ดอก EC นะฮะ อันนี้ EC 3 ดอกนะฮะ ป้าย โอ้โห EC 3 ดอกนะฮะ ไหนลองเปิดรัวสิ ทำไมมาเน่าจัง ป้าย โอ้ 14 ที 5 ดอกนะฮะ เห็นคนอื่นได้เนี่ย โอ้โห ยังดีนะฮะ 14 ที 5 ดอก โอ้ 08 แดง 70 ดอกนะฮะ รวมของเก่าเป็น 80 ดอกนะฮะ เปิดกันตาแหกครับ อีก 10 ดอกนะฮะ เป็นประมาณเกือบ100 ดอกเลยนะฮะ โอเค อันนี้อะไรบ้าง กล่องทอง โอเค ตอนนี้มีกล่องทอง 14 ที 45 ดอก EC 9 ดอกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อ 14 WC 20 กล่องกับ 08 แดง 100 กล่องนะฮะ 14 WC 14WC กับอันนี้ 08 100 กล่องใช่ไหม โอเค เอ้ยเรามีเท่าไหร่90 ดอกเหรอ โอเค90 ดอกนะฮะ แล้วก็เลยนะ 14WC เหรออันนี้ปะ โอเค เอ๊ะมีกี่ดอกไม่แน่ใจ น่าจะประมาณ เดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้เรามีกี่ดอกนะ 14W อ๋ออันนี้มีแค่20 ดอกซื้อมาซะเยอะเลย เอาอะไรกันดีครับ หมวดหมู่นะฮะ สุ่มไอเทมโอเค โอเคเอาที่มันจำนวนน้อยๆก่อนแล้วกันนะ กล่องทองโอเค ผมขอเปิดรัวเลยนะฮะ มาตัวแรกโอ้โหสุ่ม EP นะฮะ ป้าย Match Reward นะฮะ อันนี้มีเยอะแล้วนะ ตั๋วจำลองลีก โหถ้าได้แบบ EC บวก5อะไรเงี้ยนะ กรีดละ บาย 250K 250K ไปเร็ว แบบอยากแบบเปิดทีเดียวบุ้มอะไรเงี้ย ไปครับผม ได้แต่สุ่ม EP กับเงินนะฮะแล้วก็ตั๋วจำลองลีก 14 ที 45 กล่องนะฮะขออนุญาตเปิดรัวเลยนะฮะ คัด 90 ชื่อ สุ่ม EP 250K นะฮะ อยากได้แบบคัด1ชื่อบวก5อะไรเงี้ยนะฮะ Match Reward อีกแล้วนะฮะ มีจนใช้ยันเกมปิดได้เลยนะฮะ Match Reward เนี่ย 250K อีกแล้ว อันนี้ EP เท่าไหร่2อันนี้ 20M กับ 100M หรือเปล่า สุ่ม EP อีกแล้ว 250K โอเคฮะ คัด 50 ชื่อ การ์ดสุ่ม EP ออกบ่อยนะฮะ ออกเยอะมาก ตั๋วจำลองลีก 20 อัน คัด 50 ชื่อนะฮะ 50 ชื่อ โอเค ยังดีนะฮะ ดีกว่าให้สุ่มแบบ ดีกว่าให้สุ่มเงินนะฮะ โห พูดไม่ทันขาดคำเลย 50 ใบแล้วเนี่ย 70-80 ใบแล้วจะ100แล้วล่ะ 250K อีกแล้วนะฮะ EP ถ้ามา EP ขอแบบเยอะๆอะไรเงี้ย สัก 100M 20M อะไรเงี้ยนะ คัดนักเตะ 90 ชื่อนะฮะ Match Reward มาอีกแล้วนะฮะ คัด 50 ชื่อ สุ่ม EP นะ มีใครเคยได้แม็ก 50 ล้านไหมนะ คัด 90 ชื่อครับผม Match Reward ไม่ได้อะไรดีๆเลยนะฮะ คัด 50 ชื่อ ขอมาเป็นคัดนักเตะนะฮะ ดีกว่าแบบ Match Reward แบบพวกนี้นะฮะ มีจะเป็นหมื่นอันได้แล้วมั้ง ใช้ยันเกมปิดอะครับ Match Reward อีกแล้วนะฮะ เฮ้ย มาติดกันเลยนะ Match Reward เนี่ย 50 ชื่อ ไป 250K หยุดให้มันหายใจก่อนนะฮะ เหลือกี่กล่อง เหลือ6กล่องไป เปิดไปเลย โห ตัวเปลี่ยนชื่อ 5 อัน พวก ID ไก่นี่ก็ได้มาเยอะนะฮะ ไอพวกตัวเปลี่ยนชื่อเนี่ย ไม่รู้ว่าให้มาทำไมเยอะแยะนะฮะ ไม่ได้อยากเปลี่ยนชื่อบ่อยขนาดนั้นนะฮะ คัด 90 ชื่อ เดี๋ยวเราจะมารวมของทีเดียวนะฮะ ว่าได้อะไรบ้างนะฮะ 14 WC ดูก่อนว่าได้แล้วมั่งนะฮะ มีการ์ด 100M ด้วยนะครับ ขอการ์ด 100M มั่งก็ได้นะ ไปครับผม หลายสิบดอกเลยฮะ อันนี้ 80 กว่าดอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ้าว มาถึงก็เป็น top 30 เลยนะฮะ top 100 นะฮะ นักเตะปีนี้ราคาน่าจะแพงอยู่นะฮะ โอ้ top 10 ก็มานะฮะ โอ้โห top 30 อันนี้มาแต่แพ็คนักเตะนะฮะ ถือว่า โอเคแล้วล่ะ แคปซูลเลเวลนะฮะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้กดนะฮะ พวกเลเวล8เท่าไหร่ จะกดก็เลเวลแบบ12ขึ้นไปอะไรเงี้ยฮะ เลเวล8ให้น้อยกดเมื่อยมือ top 200นะฮะ แคปซูลเลเวลอีกแล้วนะฮะ แคปซูลเลเวล8ขอเป็นแพ็คนักเตะได้ไหมหรือไม่ก็แบบ 100M สัก 2-3 ใบอะไรเงี้ย แคปซูลเลเวล8เฮ้ยหมาบ่อยอะต้องหยุดมั่งแล้วมั้งเนี่ย ขอแบบ top 10อะไรเงี้ยนะฮะ มาอีก8อันครับผม100M มามั่งได้ไหมเนี่ย เงินมานะฮะ อันสุดท้ายมาเลยนะฮะ top 200 top 200นะฮะ ขอเป็นแพ็คนักเตะดีกว่านะฮะ เอาแบบไปลุ้นอะไรเงี้ยนะฮะ ดีกว่าแบบ พวกแคปซูลอะไรเงี้ย 1.25M นะฮะ top นักเตะ200นะฮะ ต่อไปเป็น กองทอง เอ้ย มัน96ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอซื้อกล่องเพิ่มนะฮะ อีก10กล่อง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ 08 แดงอีก10กล่องนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะรวมทีเดียวนะฮะ ว่าได้อะไรบ้างนะฮะ อันนี้ที่แบบอยากได้ก็แบบ ขอแค่ 100M อะฮะ กับ 08E บวก5นะฮะ ถ้าได้นี่ จะดีใจอย่างยิ่งนะฮะ ป้าย top 100นะฮะ มาใบแรกนะครับ นักเตะมา 250K ตัวจำลองลีกนะฮะ จำลองลีกมาติดกันแล้วนะฮะ เฮ้ย พักก่อนพักก่อน จำลองลีกจะ100 อันแล้วนะฮะ เปิดมา6กล่อง ปะลองเปิดทีละใบบ้างนะฮะ โอเค ท็อป100นะฮะ เปิดมาประมาณ10กล่องเนี่ย แพ็คนักเตะนักเตะเนี่ยเพิ่งออกประมาณ 2-3 อันนะฮะ ท็อป100นะครับ หรือไม่ก็ขอเป็นเรื่องนักเตะ1คนปี 08E ก็ได้นะฮะ ถ้าได้บวก5นี่แจ่มไปเลยนะฮะ การ์ดเงินออกอย่างเดียวเลยนะฮะ ถ้าออกแบบเป็น 100M อะไรเงี้ยสัก 2-3 ใบอะไรเงี้ยเนาะ จำลองลีก100 อันแล้วนะฮะ เฉพาะอันนี้นะ ไม่รวมกับอันอื่นที่เปิดมาก่อนหน้านี้ โอเคนะฮะ ท็อป50นะฮะ ท็อป50นะฮะ2ใบแล้วนะครับ ตั๋วจำลองลีกนะฮะ สุ่ม EP จำลองลีกนะฮะ มาเยอะมากเลยนะฮะ ขอเป็นแบบ เลือกนักเตะ1คนปี 08 แดงบวก5ได้ไหม เดี๋ยวผมเปิดทีละใบบ้างนะฮะ เดี๋ยวเปิดทีละใบบ้างนะฮะ อีก69ดอกนะฮะ โอ้ย ตั๋วจำลองลีกนะฮะ Match Reward นะฮะ 30 อัน ตั๋วจำลองลีกกับ Match Reward นี่เยอะมากนะฮะ ค่อนข้างเยอะเลย ตั๋วจำลองลีก สุ่ม EP นะฮะ เหมือนเดิม ท็อป100นะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้แบบ เรื่องนักเตะบวก5อะไรเงี้ย ขอเป็นแบบ ท็อป50หรือไม่ก็แบบเรื่องนักเตะ1คนก็ยังดีนะฮะ เกือบ100กล่องมันจะไม่ออกมั่งให้มันรู้ไปนะฮะ มันก็ไม่ออกจริงๆเนาะ อ้าว ท็อป100นะฮะ กี่ใบเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เห็นแบบเป็นแสงนาน นึกว่าแบบ นักเตะบวก5จะมาอะไรงี้ จำลองลีกนะฮะ เยอะมากจำลองลีกนะฮะ อาจจะแบบกินไปครึ่งเลยก็ได้ 250K สุ่ม EP นะฮะ เปลี่ยนชื่อนะฮะ อีกมาอีกแล้วนะฮะ ถ้ารวมกับอันเมื่อกี้ก็น่าจะเป็น10แล้วมั้ง จำลองลีกนี่ มาเยอะมากนะฮะ เริ่มไปตรงไหนก็มีแต่จำลองลีก เปลี่ยนชื่อนะฮะ อีก5อันนะฮะ เอามาทำไมเยอะแยะ ถ้าเอาเปลี่ยนชื่อมานี่เอา Match Reward มาดีกว่านะฮะ มาให้สมดังปรารถนา 250K ตัวจำลองลีก เปิดมาครึ่งนึงนี่แบบ การ์ด 100M อะไรงี้ ไม่โผล่บ้างเหรอ ใจคอนี่แบบ จะโหดร้ายไปไหน ท็อป 50แต่ละใบนะ แต่ละอย่างที่ออกมานะฮะ เละเทะเลยล่ะ โอเค แบบได้แพ็คนักเตะยังชื่นใจกว่านะฮะ มันยังมีโอกาสลุ้นตัวแบบเป็น10ล้าน100ล้านนะฮะ ได้แบบจำลองลีกมานี่แบบไม่มีโอกาสลุ้นเลยนะ โอ้โห แสงนานเหลือเกิน การ์ดสุ่ม EP นะฮะ ยังต่ำ 6K ถึง 50M นะฮะ โอ้ Match Reward นี่แบบ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ K ท็อป 100 นะฮะ สุ่ม EP อีกแล้วนะฮะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ 2อันบนนี่ตั้งแต่เล่นมานี่ไม่เคยได้เลยนะฮะเล่นเกมมาเป็นปีแล้วนะ เรื่องนักเตะหนึ่งคนกับ เรื่องนักเตะหนึ่งคนธรรมดากับ บวก5นะฮะ ยังไม่เคยได้เลยนะฮะ กล่องนี้แบบมันมี10อย่างใช่ปะโอกาสมันก็แบบเหมือน1ใน10อะ เปิด10กล่องก็ต้องออกกล่องนึงปะแต่แบบ แม่ง ของแบบของเซิร์ฟไทยแม่งแบบปรับให้ออกยากมากนะฮะ เล่นมาตั้งนานนะฮะแทบจะไม่ได้อะไรดีๆเลยนะฮะ แต่อย่างว่านะฮะเขาไม่ได้บังคับให้เติมเอา นึกว่าค้างไปแล้วนะฮะ โอเคได้หยุดก่อนนะฮะแป๊บนึง เอาเลิกเอาใช้หน่อยนะฮะ โอเคนะฮะ ไปต่อนะฮะกับ25ดอกสุดท้ายนะฮะ เราไปลองดูกันนะฮะว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ25ดอกสุดท้าย การ์ดสุ่ม EP นะฮะ ท็อป100โอ้การ์ดสุ่ม EP นี่ ออกบ่อยมากนะฮะ ขอแบบเป็นแพ็คนักเตะยังดีกว่านะฮะ กว่าพวกนั้น นี่มาจากการ์ดสุ่ม EP นะฮะ มาเยอะขนาดนี้คงจะต้องแบบไปเปิดในโทรศัพท์นะฮะ มานั่งเปิดให้ดูคงไม่ไหวนะฮะ เปิดกล่องก็นานมากเหมือนกันนะฮะ ท็อป100นะฮะ อีก14กล่องนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารวมกันทีหลังนะฮะว่า แพ็คนี้คุ้มไหมนะฮะ250K สุ่ม EP สุ่ม EP นี่เยอะมากนะ ตั๋วเปลี่ยนชื่อนะฮะ 20 อันแล้วนะ Top 50 นะฮะ 210K อีกแค่4กล่องนะฮะ Top 100นะฮะ Top 50นะฮะ 250K นะฮะ แล้วก็จริงๆด้วยนะที่ เลือกนักเตะ1คนไม่ออกนะฮะ โอเค อันนี้นี่คือเราได้การ์ด เนี่ยเราได้จำลองลีกมาเยอะมากนะ ทีแรกของตัวเนี้ยมีน้อยมากนะฮะ แล้วก็ตัวเปลี่ยนชื่อเนี่ย ทีแรกก็มีไม่กี่อันหรอก แต่แบบ พอเปิดอันนี้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ บัตรสุ่ม EP ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ 250K ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 30 ใบเหรอ ประมาณอันนี้ประมาณ 10 ล้านแล้วนะ ประมาณ 10 ล้านนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูว่าเราได้อะไรบ้างนะฮะ อันนี้เป็นแพ็คนักเตะที่เราได้มาจากกล่องเมื่อกี้นี้นะฮะ คือ 1,000 บาทที่เติมไปเนี่ยนะฮะ จุดคุ้มทุนในส่วนตัวของผมอยู่ที่เท่าไหร่เหรอ ของผมเนี่ย ผมว่า M นึงมันน่าจะเท่ากับ 10 บาทเนาะ ผมว่าน่าจะเอาแค่ 100M นะฮะ ในความคิดผมผมตั้งเป้าแค่ 100M พอนะฮะ จุดคุ้มทุนของผมนี้ นักเตะนะฮะ อันนี้ราคาต่ำสุดเนี่ย อยู่ที่ 100,000 เท่านั้นนะฮะ ป่ายเปิด 5 ใบนะฮะ เบนเซม่านะฮะ โอ้ ดิเยดอกบานะฮะ โอ้ โรดริเกสนะฮะ มาริโอโซเลส ก็มี โรดริเกสนะฮะ 4.7 ล้านนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารวมที่หลังนะฮะ เราจะเปิดจาก top น้อยๆไปก่อนนะฮะ ต่อไปขอเป็น top 100ของ 14WC 2 ใบก่อนนะฮะ ต่ำสุดก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต่ำสุดนี่ ก็หลักแสนนะฮะ ต่ำสุดอะ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะฮะ หวังว่า 100M รวมๆกันนะฮะ นอยเออร์นะฮะ 3.8 ล้าน สตีเวนเจอราร์ดนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่ายังพอได้นะฮะ 08 แดง มากสุดยังคงเป็นเฟอร์นโดตอเรสนะฮะ ควรมาต้านะฮะ ต่ำสุด 30,000 นะฮะ ขอแบบหลัก 10 ล้านสักหลายๆตัวอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารวมทีหลังนะฮะ ไป เอฟล่านะฮะ อุ้ยเช็คฟาเบกัสตั้ง6.8 ล้านนะฮะ วานเปอร์ซี่ เอ้ย ฮุมเมลมา2ใบนะฮะ กริชชี่ วานเปอร์ซี่นะฮะ คานาวาโล อิบานะฮะ <coughs> ขออภัยครับผม โอเค ต่อไปเป็นอะไรดี top 90 นะฮะ 14 ที ราคาต่ำสุดก็ เหมือนเดิมนะฮะ หลักหมื่นนะฮะ อันนี้ มากสุดก็ 40M นะฮะ top 90 ไป โอ้ 1.7 ล้านเจเวสนะฮะ โรดริเกสนะฮะ อ่านไม่ออกนะชื่อตัวนี้ครับผม ขออภัยด้วยนะฮะ จอห์นเทอร์รี่ ต่อไปเป็น top 50 นะฮะ top 50 top 50 เป็นตัวอะไรนะ ไม่เป็นไรนะฮะ ขอแบบหลัก10 ล้าน หลักล้านโผล่มันก็พอนะฮะ ไป ลาคาเซตนะฮะ กุลนะฮะ คีเอลินี่ เอาอีกตัวนึงนะฮะ แม็กซ์เวลนะฮะ อ๋อ คีเอลินี่มา2ตัวเลยนะฮะ โอเค top 50 เอาเลิกเอาใช้หน่อยนะฮะ ขอเอาเลิกเอาใช้นิดนึงนะฮะ จริงๆก็ไม่เกี่ยวนะฮะ ไป <coughs> 800,000 นะฮะ <coughs> ขออภัยครับผม เอฟล่านะฮะ ซาย่า เอาอีกใบหนึ่งฮะ นาน อาบิลัวนะฮะ อาบิลัวแค่600,000นะฮะ ต่อไปเป็น top 30 นะฮะ top 30 เดนิเอลเวสประมาณ4ล้านนะฮะ มาจูดี้400,000นะฮะ สุดท้ายนะฮะ เป็น top 10 นะฮะ แดเนียลเวส 3.9 ล้านนะฮะ ขอให้แบบกลางๆก็พอนะฮะ โอเค 1 2 ฮึบ ฟิลิปลามนะฮะ 7.7 ล้านนะฮะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะมารวมราคานักเตะนะฮะ ว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะ จะคิดตัวที่เป็น new นะฮะ อันนี้เป็นเปิดได้ 6.8 ล้านนะฮะ เช็คฟอร์เบกัส 6.8 ล้านนะฮะ ตัวนี้บวก 7.7 ล้าน 2.5 ล้านนะฮะ บวก 4.7 บวก 2.9 นะฮะ บวก 3.7 บวก 2.9 บวก 2.9 ต่อไปนะฮะ 2 ตัวนี้เป็นประมาณ3 ล้าน 5นะฮะ3 ล้าน 5แล้วก็ ตัวนี้ประมาณ 4M นะฮะ ขอตีเป็นเลขกลมๆนะฮะ บวก 0.7 นะฮะ บวก 5.4 ล้านนะฮะ บวก 9 ผิดแล้วทำไงดี ลบยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรครับ รวมๆแล้วก็ ประมาณได้แค่ประมาณ 60 กว่าล้านฮะ ถือว่ากล่องนี้ยังไม่ค่อยคุ้มนะฮะสำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะแบบว่าเปิดได้ดีกว่านะฮะ รุ่นพี่ผมเปิดแค่กล่องเดียวนะฮะ แล้วก็ได้ 100M ไปนะฮะ แต่ผมไม่มีดวงเรื่องการเสี่ยงแบบนี้นะฮะ ถ้าให้ผมเลือกนะฮะ ระหว่างซื้ออันนี้ 10 กล่องนะฮะ กับซื้อเป็นแพ็กเกจอะไรเงี้ยนะ ถ้าเป็นพวกแพ็กเกจอย่างเงี้ย คือน่าจะคุ้มกว่านะฮะ แพ็กเกจแพลตินัมเนี่ย 800 นี่น่าจะคุ้มกว่านะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยคือ 100-200M นี่มาแน่นอนนะฮะ แล้วก็ยังมีลุ้น World Best นี่ฮะ Thai Legend อีก ส่วนตัวผมว่ากล่องนี้ไม่คุ้มนะฮะ เพราะผมไม่ค่อยมีดวงกับการเสี่ยงดวงเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ